สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังประกายแก้วนะคะ วันนี้ก็ได้มาตัดหญ้านะคะ อยู่ที่ระยองนะคะ ว่าจะเปิดไลฟ์ก็ไลฟ์ไม่ได้นะคะ สัญญาณเน็ตไม่มี วันนี้ก็เลยมาอัปเดตคลิปนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมกันนะคะ วันนี้พ่อควันแม่ควันก็มาตัดหญ้าลำทั้งหญ้าใบข้าวนะคะ อันนี้เป็นสวนล้างนะคะ ก็มีหญ้า มีทั้งหญ้าลำหญ้าใบข้าวนะคะ แล้วก็มีเครือ อันนี้ช้างก็กินนะคะ นี่ใบเฟิร์นชอบมากเลย เป็นเครือตำเยนะคะ แต่ยังไม่มีผล ถ้ามีลูกมันจะคัน นี่นะคะ หญ้าใบข้าวก็จะประมาณนี้นะคะ นี่อยู่เป็นซุ่มเป็นซุ่มสวย ทางนี้ฝนเขาตกดีกว่าทางพัทยาเราเนาะ พัทยาไม่ตกเลยนะคะ ทางเขาชีจันทร์ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ ต้องมาหาหญ้าไกลนะคะ เพราะทางนู้นแห้งแล้งมากเลยเละหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ แม่ควานก็เกี่ยวไว้แล้วนะคะ เป็นหญ้าใบข้าว ส่วนพ่อควานก็ไปตัดหญ้าลำนะคะ นี่ อันนี้เป็นหญ้าลำที่พ่อควานกำลังเบรกก็เป็นหญ้าใบข้าวนะคะ ให้กินหลายๆอย่างนะคะ ผสมกัน เพราะว่ารู้สึกว่าให้กินแต่หญ้าใบข้าวเขาก็จะอยากกินหญ้าลำ ให้กินแต่หญ้าลำเขาก็จะอยากกินหญ้าใบข้าว <laughs> ก็เลยจัดไปผสมกันไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามาเจอหญ้าที่มีหญ้าใบข้าวด้วย พ่อควานก็ตัดหญ้าลำ แม่ควานก็เล็มหญ้าใบข้าวไปนิดๆหน่อยๆ พอได้กินผสมกันช่วงกลางวันนะคะ วันนี้สายแล้วเลยพอแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีบกลับไปอาบน้ำให้ช้างต่อ เดี๋ยวไม่ทันงานนะคะ เอาทางนู้นเบรกมาหมดแล้วนะ คือใส่งานนี้เร็วแท้ คือไปใส่หลัง เออควานชิดซ้ายเบรกนะคะ ให้พ่อควานเป็นคนเบรก วันนี้เอาง่ายๆหน่อยนะคะ อยู่ในติดทางถนน อยู่เขตระยองนะคะแถวนี้หญ้าใบข้าวก็หาเล็มเอาประมาณนี้นะคะ นี่ เป็นกอเป็นกอสวยมากเลย หมดแล้วได้แค่นั้นแหละ <laughs> นี่รอยแม่ควานเกี่ยวเล็มไปทีละกอทีละกอ เกี่ยวก็ไม่คมนะคะ เกี่ยวกับบ่คือก็เลยได้น้อย อย่าโทษเกี่ยวอีกได้บ่ได้โทษคนได้ <laughs> โทษเกี่ยวนะคะ เกี่ยวบ่คือยาก็เลยได้น้อย เหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวควานชิดก็จะไปเบรกฝั่งนู้นควานชิดบอกว่าตัดไปตัดมาเจอผึ้งนะคะ เลยไม่ได้ตัดนะคะ ตรงสวยๆนั้น ผึ้งเขาเฝ้าไว้อยู่นะคะ ผึ้งเฝ้าหญ้า มาอยู่เด่นเขตไกลแบบนี้ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองเราก็เราจะไม่ไปคุกคามเขานะคะ กับผึ้งกับมดแดงนะคะ ชาวช้างเขาจะถือนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านเรานะคะ ก็สามารถหาอยู่หากินได้ แต่ว่าถ้ามาอยู่ต่างถิ่นนะคะ เราจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะคะ เราจะปล่อยเขา เป็นความเชื่อของชาวช้างนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ นี่นะคะ บรรยากาศก็อยู่แถวนิคมระยองนี่แหละค่ะ ไม่รู้แถวไหนนี่ แถวไหนนี่ชิด เราอยู่แถวไหนนี่ แถวชากหมากอยู่ระยองบ่ ชากหมาก แถวนิคมนี่แหละนะคะ นู่นโรงงาน แถวนู้นก็มีโรงงาน อยู่แถวหลังโรงงานหลังหมู่บ้านนะคะ มาหาเกี่ยวประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ใบเฟิร์นนะคะ แล้วก็พ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องประกายแก้วที่ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอีกตั้ง เอ่อ ภาคใต้เลยนะคะ อีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็คือน้องประกายแก้วครอบครัวช้างของเรานะคะ ก็ฝากติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ